สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดต นะครับเรื่องของการขุดคลองส้านแดงนะครับ วันนี้ต้องย้อนกลับนะครับ ว่าการขุดคลองส้านแดงที่เนี้ย ถูกชาวบ้านคัดค้านนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบ เจ็ดที่ผ่านมานะครับกรรมาธิการนะครับให้ยุติโครงการยกเครื่องไม้โครงการอ่างเก็บน้ำคลองขุดคือคลองปัตตาลุงนะครับออกแบบใบเสนอรัฐบาลระดมตั้งกลุ่มอนุรักษ์นะครับพร้อมตั้งอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัด นะครับ ปากประชาชนนะครับ กล่าวคือนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานก้าวจากจังหวัดพัทลุงเปิดเผยว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับได้มีการประชุมรับฟังข้อเท็จจริงและความคิดเห็นของประชาชนปากประชาชนสังคมและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องจำนวนสิบหน่วยงาน เพื่อ การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดพัทลุงทั้งหมดนะครับที่มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับอำเภอปะพยอมนะครับ